สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่องโมเดลรถเกี่ยวข้าวนะครับผม วันนี้ก็จะพามาดู รถเกี่ยวนะครับที่กำลังขึ้นนะครับตัวนี้เป็นงานดิบยังไม่ทำสีนะครับ นี่ ตัวนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับผมลูกค้าใครสนใจนะครับตัวนี้ อีกประมาณ1อาทิตย์นะครับน่าจะทำเสร็จครับเพราะว่าช่วงนี้ผมติดงานหลายอย่าง ก็เลยยังไม่ได้ทำนะครับ ทำสีนะครับเดี๋ยวทำสี เดี๋ยวทำเสร็จนะครับผมจะลงให้ดูนะครับ แต่ว่าใครสนใจนะครับสั่งจองไปที่เพจโมเดลรถเกี่ยวข้าวนะครับผม คันนี้กำลังทำให้นะครับผมใครสนใจมาดูในส่วนของงานนะครับ จะเป็นพลาสติกนะครับ พลาสติก โครงก็พลาสติกนะครับผม ตัวนี้ขึ้นเครื่องแล้วก็ขึ้นปั๊มนะครับเสร็จเรียบร้อย แต่ติดที่ว่ายังไม่ทำสีนะครับตัวนี้เป็นระบบบังคับนะครับผม นี่ครับ ในส่วนที่เรา ขึ้นรูปมานะครับตัวนี้เป็น มูเล่นะครับแล้วก็ใบมีดพร้อมกับ แขนนะครับแขนที่จับล้อโน้มนะครับผม นี่ สำหรับโครงนะครับโครงเราก็มีสำเร็จนะครับใครสนใจ ไม่ว่าจะเป็นปั๊มนะครับ ปั๊มเราก็มีนะครับ นี่ครับแท่นเครื่องนะครับแท่นเครื่องเราก็มี นี่ครับในส่วนของหม้อน้ำ หม้อออย หม้อน้ำหม้อออยนะครับเราก็มีเหมือนกันนะครับผม นี่ ไม่ว่าจะเป็นลูกดาวนะครับลูกดาวเราก็มีนะครับ ฝาตะแกรงต่างๆนะครับ ตาฮีโน่นะครับผม ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะครับ นี่ อุปกรณ์ทุกอย่างนะครับเราขึ้นรูป พลาสติกทั้งหมดนะครับผม นี่ไม่ว่าจะเป็นแกน อะไรต่างๆนะครับ ลูกค้าที่สั่งก็ รอหน่อยนะครับผมตอนนี้ก็กำลังทำให้เพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลา ทำนะครับผม แต่ก็กำลังเร่งทำให้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับผมเพราะว่าผมก็มาพูดถึงว่า รถตัวนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับผม พอลูกค้าสั่งแล้วก็ยกเลิกไป ใครสนใจก็ติดต่อมานะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับ